One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้กุศคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะทักทายกันวันศุกร์จ้าวันทำงานสุดสัปดาห์ของใครหลายๆคนนะคะเดี๋ยวก็พักผ่อนกันเสาร์อาทิตย์ก็ว่ากันใหม่ในอาทิตย์ต่อไปค่ะวันนี้อากาศที่นี่ก็ 22-23 องศาได้ คาดว่าอาทิตย์หน้าหรือว่าหวังว่าอาทิตย์หน้าอาจจะดีขึ้นนะคะสำหรับดินฟ้าอากาศค่ะตอนนี้ก็อยู่กับ 20 21 22 23 องศาไม่เกิน 25 องศาถ้าฝนไม่ตกทั้งวันก็ถือว่าดีไปค่ะอากาศ 20 ต้นๆอย่างนี้แหละค่ะดีก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะคะแสงแดดกำลังออกค่ะช่วงเช้าก็ทำงานบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วดูหนังดูข่าวดูข่าวสารบ้านเมืองเราต่างๆนะคะแต่เมื่อวานนี้เลย ก็ไม่ได้ทำคลิปยาวมาหลายวันเหมือนกันนะคะคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมค่ะทั้งทำงานทำการด้วยถึงการงานไม่ประจำก็ดีแต่งานการอะไรเราก็ ทำไปได้เสริมเติมกันไปตอนนี้ก็ถือว่าว่างแล้วทักทายกันช่วงบ่ายนะคะ กำลังจะกินอาหารเที่ยงก็ว่าได้ค่ะกาแฟ ข้าวต้มมัดนะคะซื้อมามัดหนึ่งก็มีสองมัดแล้วกันค่ะเขามัดรวมกันเป็นแพ็คนะคะก็เป็น4กลีบนี่ค่ะข้าวต้มกล้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะกินกับกาแฟอาหารเที่ยงก็จะกินไม่เยอะเท่าไหร่นะคะจะหนักส่วนมากเช้ากับเย็นสำหรับตัวเองนะคะสำหรับคนชอบทำอาหาร สำหรับข่าวทางบ้านเราเมื่อวานนี้โตโต้ก็นั่งดูแทบทั้งวี่ทั้งวันก็อดดูไม่ได้สามีก็ทั้งบ่นทั้งว่าให้เธอก็ ละจากข่าวจากอะไรไปทำอย่างอื่นบ้างมันทำให้เธอจิตตกเดี๋ยวเธอก็หงุดหงิดใส่ฉันอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เป็นห่วงพี่น้องทางบ้านเรา ข่าวสารก็ ข่าวสงครามข่าวการยิงกันตามแนวชายแดนต่างๆเราอยู่แดนไกลก่อนอื่นก็ขอส่งกำลังใจหา แนวหน้าแล้วกันนะคะทหารไทยของเราก็ขอให้ทุกคนตลอดปลอดภัยเป็นกำลังใจให้นะคะป้องกันประเทศของเราดินแดนของประเทศไทยของเราค่ะแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยของเราที่อยู่ตามแนวชายแดนต่างๆนะคะทางอุบลราชธานีทางสุรินทร์ทางศรีสะเกษ ทางบุรีรัมย์ตามตะเข็บชายแดนนะคะชายแดนเขมรชายแดนกัมพูชานั่นเองขอให้ทุกคนตลอดปลอดภัย เราดูข่าวแล้วก็หดหู่ใจนะคะเราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะสงครามเราก็ไม่อยากให้เกิดค่ะ พอเกิดขึ้นแล้วแต่ละที่ก็กว่าจะยุติลงได้ก็ใช้เวลานานมากใครจะแพ้ใครจะชนะก็มีแต่ความสูญเสียทั้งนั้นนะคะเราไม่อยากให้เกิดเลยก็ว่าได้ อย่างตัวอย่างทางตะวันออกกลางก็เหมือนกันเห็นไหมคะอิสราเอลยิงกับกาซาจนป่านนี้ใช้ระยะเวลาเป็นปีๆไม่รู้จะจบลงแบบไหนความสูญเสียทั้งนั้นใครจะแพ้ใครจะชนะ มันก็สูญเสียทั้งนั้นทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินทั้งประเทศชาติบ้านเรือนประชาชนจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมมันไม่ได้มันยากมากนะคะสงครามที่เราเห็นทั้งซีเรียทั้งรัสเซียยิงกับยูเครนทุกวันนี้ขนาดที่แรกนึกว่าจะจบลงเร็วๆไม่จบยืดเยื้อกี่ปีแล้วคะ ทีนี้ความสูญเสียการดึงกันไปดึงกันมาซื้อเงินหมดงบหมดอะไรต่างๆจะเอาตรงไหนล่ะคะมาช่วยกันก็ต้องดึงออกจากประชาชนล่ะค่ะถ้าประเทศไหนที่ยากจนอยู่แล้วก็ยิ่งจะยากจนเพิ่มเข้าไปอีกถ้ายิ่งมีสงครามก็ยิ่งจะแย่เข้าไปอีกที่พูดก็คือว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ระมัดระวังตัวกันนะคะก็ขอให้ทหารไทยทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันค่ะไม่รู้จะพูดคำไหนดีสำหรับตัวเองก็ดูข่าวแต่เมื่อเช้าก็ดูเป็นวันที่2ที่ยิงกันตามแนวชายแดนเห็นคนแก่เห็นเด็กเห็นผู้คนต้องวิ่งหลบลูกระเบิด เหมือนโกงความตายก็ว่าได้นะคะวิ่งหนีความตายก็ว่าได้นั่นแหละค่ะพูดตรงๆนะคะเราก็ไม่อยากเห็นภาพนี้เราก็หดหูใจ ตัวเองน้ำหูน้ำตาไหลทุกครั้งนะคะที่เห็นข่าวสารการเกิดสงครามไม่ว่าประเทศไหนก็ช่าง เวลาสรุปข่าวทางยุโรปแฟนตัวเองก็ยิ่งชอบดูนะคะสรุปข่าวฝั่งทางรัสเซียฝั่งทางยูเครนฝั่งทางกาซาอิสราเอลพวกนี้ จะดูกันตลอดติดตามข่าวสารทั่วโลกก็ว่าได้นะคะเวลาว่างก็อาจจะมีเยอะหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ทางเหนือบ้านเราเหมือนกันทางเหนือทางน่านทาง ภาคเหนือก็น้ำท่วมหลากหลายที่หลากหลายจังหวัดก็ขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกคนตลอดปลอดภัยทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นการสู้รบกันตามแนวชายแดนก็เหมือนกันฝั่งทางเหนือก็เจอกับภัยน้ำท่วมก็เหมือนกันขอให้ทุกคนตลอดปลอดภัยขอส่งกำลังใจให้ เมื่อวานทาง Facebook ตัวเองก็เลยโพสต์ครบรอบ งานแต่งงานของตัวเองทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์จริงๆแล้วอาศัยอยู่กับแฟนใช้ชีวิตร่วมกันก็จะ10 ปีแล้วแต่ครบรอบแต่งงานกันจริงๆเมื่อวานนี้นะคะที่แต่งงานกัน ในโบสถ์ กลางเมืองนี่แหละค่ะแล้วก็จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องกันก็ครบ5 ปีพอดีก็เลยโพสต์ไปนั่นแหละค่ะครบรอบ5 ปีเพราะว่า ทางฮอลแลนด์บางครั้งก็นับ5 ปี10 ปี15 ปี20 ปีอย่างนี้มันเป็นเลขที่เป็นหลักที่เขาจัดงานเลี้ยงก็ว่าได้ก็เลยโพสต์ไปครบรอบหน่อยนึงก็ เบาๆทางอารมณ์ตัวเองทางจิตใจตัวเองก็อยากจะโพสต์เรื่องดีๆนิดนึงให้คนอวยพรด้วยอะไรเอ่ยก็ว่ากันไป แล้วก็แต่งงานทางเมืองไทยก็แต่งตั้งแต่ปี 2018 นู่นค่ะก็ 7 ปีที่แล้ว ก็เลยโพสต์ให้คนเขาเห็นภาพความสุขนิดนึงนะครับผ่อนคลายตัวเองก็ว่าได้ค่ะ นี่แหละค่ะก็ขอบ่นขอพูดนิดนึงแล้วกันนะคะทางยุโรปตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดู ท่องเที่ยวนะคะสำหรับตัวเองพรุ่งนี้ก็อาจจะไปเที่ยวที่ไหนที่หนึ่งก็จะถ่ายคลิปฝากแฟนคลับ FC เหมือนเดิมลงคลิปช้าก็ขออภัยด้วยนะคะหลากหลายเรื่องราวในชีวิตคนเราอย่างนี้แหละค่ะ ยังหายใจกันอยู่ก็ต้องสู้กันต่อไป นะคะการเดินทางพรุ่งนี้ก็จะไปกันรถไฟละค่ะคุยกับแฟนแล้วก็อาจจะไปเมืองใหญ่ของฮอลแลนด์นี่แหละค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ออก ต่างประเทศไปตรงไหนกันอีกนะคะถ้าอากาศดีๆก็เที่ยวตามเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ก็เมืองสวยๆก็ยังมีอีกเยอะตั้งแต่มาอยู่แต่10 ปีก็ไม่ใช่ว่าเราไปทุกเมืองนะคะเราก็จะไปเมืองหลักเมืองใหญ่บ้างอะไรบ้างได้ท่องเที่ยวประปรายรอบๆประเทศนะคะก็เหมือนเราอยู่ประเทศไทยล่ะค่ะเราจะไปทุกเมืองมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยก็ว่าได้แต่บางคนก็อาจ จะเป็นไปได้นะคะ77 จังหวัดก็ว่าได้นะคะ77หรือ79 จังหวัดก็ว่ากันไปค่ะใครมีเวลาว่างก็ ออกท่องเที่ยวบ้างนะคะเติมพลังแรงใจให้ตัวเองนะคะ มีน้อยมีมากแบ่งสรรปันเวลาบางคนมีเวลา มีเงิน แต่ไม่มีโอกาส ได้เที่ยวสุขภาพร่างกายไม่ดีบางคนสุขภาพดีมีเวลาแต่ไม่มีเงินนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้บางคนมีทั้งเงินสุขภาพก็ดีแต่เวลาไม่มีก็มีนะคะถ้าเราแบ่งสรรปันเวลาจัดการบริหารได้ มันก็ดีไปนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะฝนก็ตกหนักมากนะทางบ้านโตโต้ก็ถือว่าโชคดีอยู่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องของทางโตโต้เองก็ไม่ได้อยู่ประเทศอยู่จังหวัดตามแนวชายแดนนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดก็ถือว่าไกลมากอยู่นะคะเมื่อเช้าโตโต้เองก็ โอนเงินไปทางที่เขารับบริจาคบ้างที่ ทำอาหารแจกผู้อพยพบ้างอะไรบ้างนะคะเราเห็นความลำบากแล้วไหนเราพอช่วยกันได้เราอยู่แดนไกลส่งใจไปด้วยสิ่งที่สำคัญเรามีกำลังแรงทรัพย์หน่อยเราก็ส่งไป ก็ถือว่าเป็นกำลังใจสิ่งที่เราพอทำได้ค่ะขอให้ยุติลงเร็วไวนะคะภาวนาอย่างเดียวอย่ายืดเยื้อขอให้ยุติลงเร็วไวเราไม่อยากเห็นความสูญเสียเพิ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนทรัพย์สินประชาชนชีวิตผู้คนอะไรก็ช่างค่ะไม่ว่าประเทศเขาประเทศเราก็เหมือนกันนะคะก็ให้ทุกคนตลอดปลอดภัย พูดเรื่องสงครามขึ้นมาบางครั้งโต้ก็อารมณ์เสียโมโหนะคะไม่อยากให้ เราอาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะไม่อยากให้ทั่วโลกมีสงครามค่ะอยากให้อยู่กันแบบสงบสุขปรองดองกันไว้รักกันไว้ดีกว่าไปมาหาสู่กันได้ทุกประเทศยิ่งดีใหญ่นะคะ เอาแต่มันก็คงแบบเป็นไปตามใจของเราไม่ได้อะไรจะเกิดก็จะเกิดถ้าคิดไปอย่างหนึ่งก็ทุกคนก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะสัตว์โลกก็ไปตามกรรมเราก็จะคิดเป็นแบบนี้บ้างในบางครั้ง เอาคำพระคำพระพุทธเจ้ามา ตั้งสติมาเตือนสติมาสอนใจเราบ้างอะไรอย่างนี้ล่ะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะคะทุกสถานการณ์บ้านเราวันนี้ก็อาจจะไม่มีเรื่องอะไรมากมายนะคะขอเป็นเรื่อง รอบๆแล้วก็เรื่องตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วก็ข่าวสารทางบ้านเมืองเราต่างๆดีกว่านะคะก็วันนี้ก็มาส่งกำลังใจแรงใจให้ทุกคนค่ะ ขอให้สงครามยุติเร็วไวขอให้คนน้ำท่วมก็น้ำลดลงเร็วไวทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติเร็วไวนะคะเราไม่อยากเห็นความสูญเสียนะคะโตโต้ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องชาวไทยเราทุกคนนะคะสู้ๆผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะ